สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Thai Charms Denmark ยามบ่ายนะคะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ ทายถูกแล้วค่ะ หมู มีพริกไทย มีเกลือ มีหมูที่เห็นชัดๆนะคะ ไอ้น้ำ น้ำตาลน้ำตาลนั่นนะคะ ปลาแดกเจ้า โรยเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคลุกเคล้าเลยค่ะ หมักค่ะหมัก ให้ ทุกอย่างเข้ากันนะคะ หมักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็พอดีละค่ะ หมักเสร็จแล้วก็ไปรับลูกก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่อยทำ วันนี้เย็นวันศุกร์ค่ะ อากาศเย็นเย็นข้างนอกกันเมื่อกี้ออกไปเก็บแอปเปิลนะคะ มันก็ยังเหลืออยู่เยอะค่ะ ขนาดกวางมากินทุกวันนะคะ สามมื้อ เช้ากลางวันเย็นก็ยังเหลืออยู่ค่ะ เราก็เอามาทำน้ำแอปเปิลเหมือนเดิม สงสัยรอบนี้ต้องได้ทำแยมแอปเปิลด้วยค่ะ กินกับขนมปังโบนะคะ bun นั่นเองค่ะ ขนมปัง bun ที่เป็นขนมปังก้อนอ่ะ คนทางนี้เขาชอบกินนะคะ ขนมปังก้อนกับน้ำผึ้งกับเนยอะไรเงี้ย อ่ะ เราทำหมักหมูแต่เราก็ชวนคุยไปเรื่อยนะคะ สวัสดีค่ะ มากิน หมูปลาร้า ชวนมากินหมูปลาร้าค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลก วันนี้เสน่ห์ ไทยเดนมาร์ก เสน่ห์ความเป็นไทย เสน่ห์ปลายจวัก เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก เชิญชิม หมูปลาร้า หมูปลาแดกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลยนะ ว้าว <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย เพื่อนๆคะ ข้าวนึ่งก็ยังเหลืออยู่นะ เพราะยังกินไม่หมดใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมากินปลาแดก กับข้าวนึ่งนะคะ อัน มีน้ำพริกถ้วยเก่า น้ำพริก เห็ดมันปู ป่น เห็ดของพี่น้องภาคตะวันออกนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็อยากทำกิน เห็นเพื่อนๆกินแล้ว อื้อหือ แซ่บอีหลี มาเจ้า นี่ นี่ สามชั้นนิดหน่อยนะ Inspiration มาจากพี่เล็กนะคะ พี่เล็ก ลุดคิทเช่นบายเล็ก ขอบคุณค่ะพี่เล็ก แต่ น้องวันเอามาดัดแปลงเป็น สูตรของตัวเอง หมูปลาแดก ว้าว อร่อย อือหือ เข้ากันเข้ากัน ข้าวนึ่งข้าวนึ่ง อืม อร่อยอ่ะ กินกับแตงด้วยนะ อืม เบื้องหลัง กินหมู กินหมูเดนมาร์กค่ะ แม่ก็ยังค่อยใช่
อืม
อืม อุ้ยวันนี้หิว ไม่พูดมาก ไม่ได้ขอบคุณพี่น้องทุกคนเลย ชวนกินแล้วกันค่ะ <laughs> หมูปลาแดกจิ้มปลาแดกอีกรอบ <laughs> หมูปลาแดกจิ้มน้ำพริกปลาแดก <laughs> หมูปลาร้าจิ้มน้ำพริกปลาร้านะคะ แซ่บอีหลีสองเท่า หืม อร่อยอ่ะ ข้าวร้อนๆ วันนี้กินข้าวกันพร้อมหน้านะ Kan du godt lide? Mm. Hvor kommer det fra, det der far? Det er en rødkål.
Det kommer fra rødkål.
Har du købt i den?
Kommer hen fra skabet.
Mm.
อืม Lækkert.
เดี๋ยวนะ พี่น้องไม่เห็นจานหมูปลาแดก ปรับกล้องนิดนึงค่ะ หืม ตอนที่ทอดปลา หมูปลาร้าเนี่ยนะคะ กลิ่นมันก็เต็มบ้านเลยอะ เทคนิคก็เอาเนี่ย เปลือกส้มค่ะ ใส่ทอดด้วยแล้วใบมะกรูดด้วยค่ะ อร่อย หมูสามชั้นซื้อมาปกติ ที่เดนมาร์กอะ ยี่สิบโครนเองค่ะ ปกติคงไม่ได้ยี่สิบโครนหรอก เขาเอามาทำเอ่อ Hvad hedder det? Den ret, som er det er sprøde sprøde svin
Rødhaj.
svinekød. ปกติคนเดนมาร์กเอามาทำสเต็ก fresh เป็นอาหารที่แบบก็ขึ้นชื่อหนึ่งในห้า I think top five top five a dansk mad.
Jeg har også sådan noget der kød her.
Jo, det er nogen, siger.
หืม
Jeg kan godt smage sådan noget der kød.
Sådan noget her.
Nej, det, det derovre der.
เพื่อนๆ ฝรั่งน้อยอยากกินหมูปลาร้า
Mm.
ดูซิว่าลูก
Mm.
ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงหลังกล้อง <laughs> หมูปลาร้า
Dejligt.
อร่อยค่ะ ใช้มือนะคะ ดีฮะใช่ไหม เพื่อนๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับคนที่มักปลาแดก เนาะ โอเค แนะนำแนะนำเมนูนี้หมู ใครจะใช้ไก่ใช้อะไรก็ได้นะคะ เนื้อก็ได้ คนที่ทานเนื้อนะ แม่น้องข้าไม่ทานเนื้อ กวางอะไรเงี้ย กวางปลาแดกนี่ถ้าจะแบบแซ่บเนาะ พี่น้องแถวนอร์เวย์ ฟินแลนด์ สวีเดนเนี่ยชอบกินกวางใช่ไหมคะ กวางปลาแดก ก็แซ่บค่ะ นี่ โอเค คลิปนี้สั้นๆนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอทานความแซ่บต่อค่ะ ปลาแดก <laughs> คลุกหมูทอดเป็นหมูปลาแดกค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้กัน หวังว่า อีกวันสองวันจะได้เห็นใครทำหมูปลาแดกทานนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ